สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะมาพบกับอันอันเด้อค่ะ มื้อนี้นะคะอันจะพาลูกค้ามาเบิ่งนะคะ EF สามเก้าสาม T คันนี้เนาะจ้ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถปี 62 ชั่วโมงการเฮ็ดงานอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะสภาพตัวรถนะคะ รถคันนี้เนาะค่ะผ่อนได้สูงสุดถึง หก ปี ดาวน์อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทเด้อค่ะ ถ้าลูกค้าอ่าถ้าลูกค้าคนใด หรือว่าท่านใดเพิ่นสนใจเนาะค่ะก็สามารถเข้ามาเบิ่งรถได้เด้อจ้า อยู่โชว์รูมยันม่าร์บ้านชีแจ จะมีอ่าน้องน้องเซลส์นะคะ ประจำสาขาอยู่เด้อค่ะ นี่ค่ะ สภาพรถกะปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะให้ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลย รถมือสองเนาะค่ะ ออกจากร้านเฮาเฮาก็มีรับประกันให้พร้อมเนาะค่ะบ่แม่นว่ามาซื้อแล้วบ่มีเด้อค่ะ มีอยู่เด้อค่ะ ทางร้านเพิ่นรับประกันให้สามร้อยชั่วโมงของการทำงาน ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วก็บ่ต้องตกใจ ว่าโอ๊ยซื้อไปแล้วเพิ่นสิมาเบิ่งให้บ่น้อเพิ่นสิไปแยงให้บ่เพิ่นก็ไปคือเก่าล่ะค่ะ นี่ค่ะ สภาพนะคะยางดียางน่ะดีสี่เส้นเลยเด้อค่ะลูกค้าสีกระทะล้อก็เป็นสีทอง รถคันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่หกปีนะคะ ก็จะตกปีละ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ดาวน์อยู่ที่ห้าหมื่นนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีอยู่สามชิ้น ด้านหน้าผานพรวนโรตารี่เนาะค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดเพิ่นสนใจเนาะค่ะ ก็สามารถเข้ามาเบิ่งรถได้เด้อค่ะ บไอ้บริษัทเฮาเนาะค่ะร้านเฮาเนาะค่ะ รับจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเด้อค่ะ หรือว่าลูกค้าคนใดสนใจเนาะค่ะก็โทรสอบถามอันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม หกหกเก้า เจ็ดเจ็ดหกสอง เด้อค่ะ